Arsenal Siam สวัสดีครับผมเจอกันใน Arsenal Talk ครับผมเล่าข่าว Arsenal ประจำวันนี้ครับ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ครับวันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะครับวันมาฆบูชานะครับก็อย่าลืมไปทำบุญนะไปทำบุญไปถวายสังฆทานนะครับไปตอนเย็นก็ไป เรียกว่าเวียนเทียนนะครับเพราะว่า จะได้ขอให้อานิสงส์ของบุญนะครับทำให้นักเตะของอาร์เซนอลจะไม่เจ็บไปมากกว่านี้แล้วเพราะรายงานล่าสุดมาจากแคมป์ดูไบคือคายฮาวเวสเจ็บไปอีกคนแล้วครับแล้วมีความน่ากังวลกับอาการบาดเจ็บของเขาด้วยโอ้โห ปวดหัวเลย <laughs> ปวดหัวเลยคือกล่าวว่าแบบไปพักเบรกทีมชาติไปเตะที่ดูไบไปพักที่ดูไบแล้วจะทุกคนจะฟื้นสภาพร่างกายที่ดีขึ้นเจ็บไปอีกคนนึงเอาละเดี๋ยวมาดูว่าจะมีการแก้เกมแก้ไขปัญหาอะไรพวกนี้กันยังไงแต่ที่แน่นอนครับเพื่อนๆค่ำคืนนี้นะครับมีเกมสำคัญอีกหนึ่งเกม ไม่ใช่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะเมื่อคืน ซิตี้ก็โดนมาดริดจัดไป 3-2 โอ้โห มันสุดๆไปเลยนะครับฮาแลนด์ยิง2ประตูก็จริงแต่ว่าก็สู้การเล่นเกมรุกของจุดขาวไม่ได้เพราะว่าถ้าคู่นี้ถ้ามีการชนะอะไรกันเสร็จปุ๊บแล้วนะถ้าเข้ารอบลึกๆไปมันก็มีโอกาสที่จะมาเจอทีมเรานะดังนั้นโอ้โหผมนี่เชียร์เป๊ปสุดใจเลยบอกไว้ก่อน <laughs> อ่ะโอเคครับค่ำคืนนี้จะมีเกม premierleague อังกฤษ1คู่ครับก็คือลิเวอร์พูลออกไปเจอกันกับเอเวอร์ตันครับในศึกเมอร์ซี่ไซด์เดอร์บี้นะครับเตะกันในช่วงของ 2:30 น.นะครับดังนั้นใครที่หลับดึก เชียร์เอเวอร์ตันสุดฤทธิ์สุดใจกันไปเลยนะครับก็เดวิดมอยส์คุมเอเวอร์ตันมาผลงานดีมากๆเลยตอนนี้ขอให้ช่วยหน่อยอย่างน้อยยันเสมอไว้ให้ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถ้าเตะจบไปเกมคู่คืนนี้เสร็จปุ๊บมันจะเห็นว่าช่องว่างระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนั้นจะอยู่ที่6แต้ม7แต้มหรือว่า9แต้มนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกถึงแต่ว่าวันนี้มีเรื่องของอะไรบ้างของทีมเรามีตั้งแต่เรื่องของ อัปเดตที่ดูไบคายฮาวาสเจ็บโทมิโยสึเป็นยังไงกันบ้างมีเรื่องของโอกาสในการดันคิเรนเทนี่ขึ้นไปเล่นเป็นปีกนะครับแล้วก็มีสัญญาใหม่ของนักเตะรวมถึงกับตัวของโทมัสปาเตมีความสนใจจาก นักเตะที่นักเตะหนุ่มๆดาวรุ่งที่เล่นในกรีซที่กำลังผลงานดีอีกด้วยโอ้โหวันนี้ ข่าวเยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็อาร์เซนอลน่าจะเดินทางกลับจากแคมป์ดูไบมาแล้วเตรียมตัวแล้วนะครับที่จะเตรียม เตะในเกมที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับส่วน The Rise of Arteta's Arsenal Tactic ตอนนี้ตัดคลิปต่อไปเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมปล่อยในวันพฤหัสนี้ให้ทุกคนได้รับฟังกัน ส่วนใครที่ยังไม่ดูก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ โอเค ไปสู่ข่าวจากดูไบดีกว่าว่า ทำไมไคฮาแวร์ตซ์มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีอาการบาดเจ็บทั้งที่ก่อนหน้านี้คือไม่มีท่าทางท่าทีว่าจะบาดเจ็บอะไรกันเลยนะครับ คนรายงานก็คนแรกเลยครับ กลายเป็น Exclusive Reporter ไปแล้วนะครับ กับ Daily Mail นะครับนั่นก็คือคุณแซมมี่ม็อกเบลนั่นเองครับ คุณแซมมี่ม็อกเบลก็รายงานออกมานะครับว่า อาร์เซนอลต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตการบาดเจ็บของนักเตะอย่างต่อเนื่องครับ เมื่อคายฮาแวร์ตซ์ครับส่วนหน้าคนเดียวของทีมตอนนี้นะครับ ได้รับบาดเจ็บระหว่างทริปฝึกซ้อมของ The Gunners ที่ดูไบทำให้มิเคลอาร์เตต้านั้นต้องขาดกองหน้าที่จะลงสนามนะครับตอนนี้ก็ขาดไปหลายคนแล้ว ซึ่งมิเกลก็ยอมรับว่าเขาก็ผิดหวังที่สโมสรนั้นไม่สามารถเซ็นกองหน้าได้ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา การบาดเจ็บของคายฮาแวร์ตซ์รอบนี้เนี่ยมันเป็นอาการบาดเจ็บที่น่ากังวลครับระหว่างที่ฝึกซ้อมกันอยู่ครับเดลิเมลเองก็เข้าใจว่า เขามีอาการเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมเมื่อตั้งแต่ต้นสัปดาห์นี้แล้ว คือไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้น แต่ว่าเมื่อต้นสัปดาห์นะครับแหล่งข่าวระบุว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง แม้ว่าจะมีการวินิจฉัยที่แน่ชัดว่ามีเจ็บแน่นอน แต่ยังไม่มีการยืนยันว่าเจ็บนานเจ็บมากขนาดไหนสโมสรนั้นกำลัง ต้องรอให้เขาเข้ารับการสแกนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะวินิจฉัยว่าจะต้องพักนานยังไงกันบ้าง แต่การบาดเจ็บที่มันเกิดขึ้นบริเวณ กล้ามเนื้อต้นขาหลังนะครับมีแนวโน้มว่าจะทำให้คายฮาแวร์ตซ์ต้องพักอยู่ข้างสนามได้นาน นะครับมิเกลต้าก็หวังว่าเขาจะเจ็บน้อยที่สุดนะครับเพราะว่านักเตะแนวรุกนั้นซาก้าเชียซุสมาตี้เจ็บทั้งหมดเลย แล้วคายฮาแวร์ตซ์เป็นคนที่ทำประตูได้มากที่สุดให้กับสโมสรเรานะครับ15 ประตู หากไม่มีเขาแล้วนะครับก็จะทำให้แนวรุกนั้นขาด นักเตะไปอีก1คน และโอกาสในการที่จะแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลดูจะแบบเหนื่อยขึ้นไปเรื่อยๆ ทั้งฝั่งของทาคาโรโทมิยาสึครับอาการบาดเจ็บล่าสุดของแบ็กชาวญี่ปุ่นคนนี้ก็เป็นเรื่องน่ากังวลมากๆนะครับอาร์เซนอลก็มีแผนพิจารณากับการที่จะผ่าตัดหัวเข่าของเขาครั้งที่ 2 นักเตะคนนี้ครับเล่นเพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้นในฤดูกาลนี้ ลงมาเล่นเป็นตัวสำรองในเกมที่พวกเขาเอาชนะเซาแธมป์ตันในศึกคาราบาวคัพเมื่อเดือนตุลาคม หลังจากมีการฟื้นอาการบาดเจ็บตรงหัวเข่าได้ นะครับแต่ว่าล่าสุดก็เจ็บไปอีก เขาก็ไม่ลงให้กับอาร์เซนอลอีกเลยครับเข้าใจกันว่าเป็นการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่า ซึ่งแพทย์เชื่อว่า ต้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าว แต่เขาต้องใช้การฟื้นฟูร่างกายของตัวเองอีก แล้วก็คาดการณ์กันว่าก็อาจจะหมดสิทธิ์ลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับก็คือจะต้องวินิจฉัยกันอย่างใกล้ชิดว่าสุดท้ายจะต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไงซึ่งจริงๆเนี่ยเดือนที่ผ่านมามิเกต้าก็อัปเดตอาการบาดเจ็บของโทมิไปในทิศทางบวกนะครับว่าอ่ะตอนนี้เขากำลังมีการฟื้นฟูร่างกายแต่ต้องดูว่าเขาจะฟื้นฟูได้ดีได้นานขนาดไหนแล้วก็จะตอบสนองได้ยังไงกันบ้าง นะครับแต่ว่าถ้าอาการบาดเจ็บแบบนี้เสร็จปุ๊บก็ส่งผลกระทบกับเขาทันทีครับประเด็นคือสัญญาของเขานั้นจะเหลือกับอาร์เซนอลเพียงแค่18เดือน แล้วอาร์เซนอลเนี่ยมีกองหลังมากพอแล้วนะครับแนวรับเยอะแล้วตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าเมื่อ หมดซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลก็เปิดโอกาสที่จะปล่อยเขาออกจากสโมสรนะครับแต่ปัจจุบันนี้ยังไม่มีแผนอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องของโทมิยาสึตอนนี้อาร์เซนอลกองหลังนะครับโทมิก็กลับมาได้แล้วนะครับไม่ใช่โทมิเบนไวท์ก็จะกลับเข้ามาสู่ทีมได้แล้วซึ่งจะทำให้โทมินั้น ถ้าหายเจ็บกลับมาเขาก็โอกาสลงสนามก็คือไม่ค่อยมากเท่าไหร่ นั่นเองนะครับดังนั้นเรื่องของอาการบาดเจ็บตอนนี้โทมิสำหรับผมเหมือนที่เคยบอกครับว่าโทมิน่าจะโดนปล่อยตัวจากทีมแหละเพราะว่าอาการบาดเจ็บเรื้อรังนะครับอาร์เซนอลเองต้องมองในระยะยาวว่าจะต้องเสริมแบบไหนยังไงใครเข้ามาเพราะว่าในซัมเมอร์นี้เนี่ยเราจะมีการปล่อยนักเตะอย่างคิวิอออย่างซินเชนโกออกไป ดังนั้นจะต้องมีการเสริมนักเตะกองหลังเข้ามาอีกสักคนหนึ่งเพื่อทำให้ squad depth มันเต็มขึ้นมันดีขึ้นเพราะอาร์เซนอลก็ต้อง plan ตัวเองแล้วว่าเฮ้ย การที่นักเตะมีอาการบาดเจ็บเยอะๆในปีนี้เนี่ยพวกเขาก็ต้องเพิ่มขุมกำลังสำรองให้มันดีขึ้นให้มันหนาขึ้นมาดูที่ทีมมาดูที่ The Athletic ครับได้พูดถึงประเด็นของ คายฮาแวร์ตซ์ไว้ยังไงกันบ้างนะครับ The Athletic ก็ เขียนโดยคุณเจมส์แม็กนิโคลัสนะครับ ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะเจ็บขนาดไหนแต่ว่าเมื่อพิจารณากับตัวเลือกของอาร์เซนอลตำแหน่งของแนวรุกแล้วก็ลำบากเลยครับมาร์ตี้เพิ่งจะเข้าสแกนซึ่งคาดกันว่าจะมีอาการบาดเจ็บประมาณ6สัปดาห์ซาก้าอยู่ที่ดูไบฟื้นร่างกายได้ดีแต่เชื่อว่าจะกลับมาได้ประมาณต้นเมษายนส่วนเชียร์สุดไม่ต้องห่วงครับพัก1ปีเต็มๆดังนั้นอาร์เซนอลก็จะมีไคฮาแวร์ตซ์ ทรอสซา วานเนรี่ ไรฮิมสเตอร์ลิง การเสียฮาแวร์ตซ์ไปจะทำให้อาร์เซนอลเหลือเพียงแค่ ทรอสซา วานเนรี่แล้วก็ไรฮิมสเตอร์ลิงเท่านั้นและในช่วง เดือนที่ผ่านมาอาร์เซนอลก็พลาดได้นักเตะตัวรุกเข้ามานะครับมีการยื่นข้อเสนอซื้อโอลิวัตกินส์แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เกิดขึ้นกันแต่อย่างใดและเมื่อมาดูกับตารางคะแนนตารางโปรแกรมของอาร์เซนอลเดือนกุมภาพันธ์มีนาคืออาร์เซนอลจะต้องเตะด้วยกันหมด7เกมครับมีเลสเตอร์เวสต์แฮมฟอเรสต์ แชมเปี้ยนส์ลีกแมนยูแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็เชลซีซึ่งส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้อาร์เซนอลนั้นประสบปัญหากับตำแหน่งของนักเตะตัวรุกเต็มตัวเลยอาร์เซนอลยังคงมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บในฤดูกาลนี้ครับทั้งเบนไวท์โทมิยาสึคาลาฟิโอริแล้วก็ซินเชนโกแต่โชคดีที่เบนไวท์นั้นจะกลับมาแล้วริกกี้แล้วก็ซินเชนโกพร้อม standby อยู่ข้างสนามนะครับปัญหาของอาร์เซนอลตรงนี้ก็ส่งผลกระทบกับทีมโดยตรงเลยทีนี้เนี่ยมาดูว่าทีม New Antics รายงานว่าอาการบาดเจ็บของ ไคฮาแวร์ตซ์นั้นมาจากการ มาจากการ pressing นะครับมาจากการฝึก pressing ข้างสนามก็คือการออกตัวในการพยายาม pressing ซึ่งปกติแบบนี้เลยนะครับในการวอร์มแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อกระตุกแล้วก็มีอาการบาดเจ็บซึ่งก็ยังไม่ชัวร์ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะต้องพักรักษาตัวอะไรยังไงเท่าไหร่ ประเด็นตรงนี้นี่มีปัญหาเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บของทีมเราซึ่ง ก็มันเป็นความเสี่ยงครับที่สโมสรก็มองตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเซ็นสัญญานักเตะใหม่มาก็เสี่ยงกับการที่ซื้อมาแล้วใช้งานไม่คุ้มในระยะยาวอะไรเงี้ยครับผมแต่ขณะเดียวกันมันก็มีความเสี่ยงคือถ้าหากว่านักเตะอาร์เซนอลมีอาการบาดเจ็บขึ้นเข้าไปอีกเนี่ย ก็จะส่งผลกระทบต่อครึ่งฤดูกาลที่หลังสุดท้ายก็กลายเป็นว่า มีผลกระทบจริงๆโดยเฉพาะเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะที่เกิดขึ้นคำถามต่อไปคือแล้วอาร์เซนอลนั้นจะต้องทำยังไงต่อกับโอกาสของทีมกับการจัดการต่างๆนานามากมายที่ทีมจะต้องเผชิญในเวลานี้นะครับก็บอกว่าอันดับแรกนั้นสิ่งที่อาร์เซนอลจะต้องทำ ก็คือเรื่องของอะไรครับ เรื่องของการมองหานักเตะตัวรุกเพิ่มเติมแต่ต้องมองนักเตะที่อยู่ในทีม choice แรกที่เกิดขึ้นเหมือนที่เคยคุยไปคราวก่อนคือเราอาจจะได้เห็นมิเกลเมโนครับถูกดันขึ้นไปเล่นแดนบนซึ่งตอนแรก choice แรกเนี่ยอาจจะเป็นการขึ้นไปเล่นในลักษณะของ false nine ก่อน พอ false nine เสร็จปุ๊บก็อาจจะขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าคู่กับเลโอ ทรอสซาทรงมันก็คือจะเป็นเหมือนกับตอนที่ โอเดกาดมีอาการบาดเจ็บแล้วทรอสซากับ คาฮาวาสเล่นเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 8 กับ false nine สลับขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าคู่ ซึ่งส่วนตรงนี้ก็มีโอกาสมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นเหมือนกันกับที่จะเป็นการดันให้มิเกลเมโนครับขึ้นไปสู่ส่วนของตรงนั้น 2 คือคีแรนเทนี่เนี่ยอาจจะถูกขยับขึ้นไปเล่นเป็นปีกซ้าย นะครับเมื่อดูจาก 3 ตัวเลือกของเราครับ choice 3 ตัวเลือกแดนบนของทีมเรา บอกไปเลยว่าโอ้โหทรอสซาเรายังพอที่จะเชื่อหวังเชื่อมั่นได้อยู่ใช่ไหม วานเนรี่ก็ถือว่าน้องก็ทำได้ดีมากๆแต่ถ้าจะให้น้องแบบ กลายเป็นคนที่เราคาดหวังได้ตลอดมันก็คงจะไม่ได้ขนาดนั้นส่วนตัวของไรฮิมสเตอร์ลิงก็ทุกคนก็คงจะแบบ ส่ายหน้าไรฮิมก็ ขอให้มันกลับ มาจากทะเลหน่อยอะไรแบบนี้แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาได้หรือเปล่าดังนั้นแล้วจึงบอกได้ว่าในรูปของอาร์เซนอลแดนบน3คนนั้นเราคงจะคาดหวังได้เพียงแค่ทรอสซาเพียงแค่คนเดียว นะครับดังนั้นถ้าว่าทรอสซาจะขยับไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า ปีกซ้ายก็ต้องเป็น ไม่ไรฮิมสเตอร์ลิงก็คือวานเนรี่บางทีซ้ายอาจจะเป็น ไรฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็ขวาก็เป็นวานเนรี่อย่างที่เราเคยได้เห็นแต่ทีเนี้ยมันก็ต้องหาตัวเลือกอื่นๆเพิ่มเติมซึ่งอาจจะเป็นการดันคีแรนทีนี่ขึ้นไปเล่นเป็นปีกซ้ายเหมือนกับ มีอยู่เกมเกมหนึ่งช่วงท้ายเกมที่เทียนี่ถูกขยับขึ้นไปเล่นเป็นตำแหน่งตรงนั้นแล้วทีนี่คือเป็นคนที่ cross บอลได้ แม่น cross บอลได้ดี cross บอลได้เด่น จุดนี้ก็อาจจะทำให้การ ที่มิเกลต้าปรับแผนการเล่น ในช่วงท้ายฤดูกาลก็ดูน่าสนใจเพิ่มขึ้นมาอีก คือไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ cross อย่างเดียว ถ้าการ cross เข้ามาก็หมายความว่ากองหน้าอาจจะต้องใช้เป็นมิเกลเมริโนแล้วก็เบอร์8เนี่ยเอ้ยกองหน้าอาจจะเป็นทอสซาแล้วเบอร์8อาจจะเป็นมิเกลเมริโนแล้วก็ดันตัวเองขึ้นไปช่วยเสริมตรงนั้น ก็มีโอกาสเป็นไปได้ แล้วก็ปีกขวาก็อาจจะต้อง spare ระหว่างวาเนรี่หรือว่า spare ระหว่าง วาเนรี่หรือสเตอริงก็ choice เหล่านี้ก็มีโอกาสเป็นได้ทั้งหมด นะครับ เพราะว่าปัญหาตัวของอาร์เซนอลตอนนี้ที่มันเหลือเพียงแค่นี้ทำให้มิเกลต้าจำเป็นต้องรับมือเพราะทำว่ารับมือไม่ได้เสร็จปุ๊บครึ่งฤดูกาลหลังจะมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บ แต่ขณะเดียวกันเขาก็มองว่าการที่อาร์เซนอลมีปัญหาเรื่องของตัวรุกแบบนี้ มันก็อาจจะทำให้คู่แข่งเกิดความชะล่าใจ พอคู่แข่งชะล่าใจว่าอาร์เซนอลมีอาการบาดเจ็บตัวรุกเยอะอาร์เซนอล น่าจะรุกได้ไม่ดี รุกได้ไม่คมเหมือนเดิม ก็จะทำให้คู่แข่งเกิดความ ชะล่าใจแล้วก็เปิดเกมใส่อาร์เซนอลมากขึ้น ซึ่งพอมันมีช่องว่างในการโจมตี จุดนี้ครับจะทำให้อาร์เซนอลมีโอกาสกับการได้ประตูเพิ่มขึ้นอีกเช่นกัน แต่ว่าอันนี้คือเป็นแค่มุมมองแล้วก็การวิเคราะห์ครับ เพราะว่าสุดท้ายก็เราก็ไม่รู้จะยังไง แต่ว่าต้องไปดูว่าในการแข่งขันจริงๆเนี่ยเราจะลงสนามกันเล่นกันเป็นยังไง เพราะสุดท้ายก็บอกแล้วว่าเกมเกมหนึ่งมันมีอะไรที่สามารถจะพลิกได้ตลอด แล้วก็ มันมีหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เมื่อมองไปถึงเรื่องของนักเตะตำแหน่ง เมื่อมองไปถึงเจ้าพวกบรรดา ดาวรุ่งถามว่ามีใครที่จะเบียดขึ้นมาเป็นอย่างนี้ได้หรือเปล่าคำตอบก็คือไม่มีนะครับไม่มีเลยไม่มีเด็กที่แบบจะขึ้นมาได้ขนาดนี้เลย ดังนั้นตอนนี้อาร์เซนอลเองก็ต้อง พยายามจะปรับตำแหน่งของตัวรุกให้ช่วยเหลือกันได้มากที่สุดนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้าย การเล่นต่างๆมันจะออกมายังไงนะครับโอเคไปกันต่อครับเรื่องก็คือเรื่องของสัญญาใหม่ของนักเตะ โทมัสปาเต้เนี่ยเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่คาดการณ์กันว่าจะโดนปล่อยตัวในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นักเตะที่จะโดนปล่อยตัวมีใครบ้างคนแรกก็คือโทมัสปาเต้ นะครับคนที่2ก็คือเป็นคีแรนเทียนี่3คืออเล็กซานเดอร์ซินเชนโกคนที่4ก็คือจอร์จินโยคนที่5ก็คือยาคูบคิวิอออันนี้คือยังไม่รวมกับเนโตแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงที่เรายืมตัวมานะครับดังนั้นนักเตะพวกนี้ก็คาดว่าจะโดนปล่อยตัวค่อนข้างชัวร์แต่ถามว่าถามแฟนบอลว่าคนไหนที่ไม่อยากให้โดนปล่อยก็คือตัวของโทมัสปาเต้ซึ่งโทมัสปาเต้เนี่ยเจรจาสัญญากับอาร์เซนอลคือเขาต้องการสัญญา2ปีออปชั่น1ปีแต่อาร์เซนอลยื่นให้เพียงแค่1ปีบวกกับอีก1ปีเท่านั้น นะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยจาก 200,000 ปอนด์ก็คือลดลงเหลือประมาณ 150,000 แล้วไปใส่โบนัสอื่นๆต่างๆเพิ่มเติมเข้าไปซึ่งตัวนี้การเจรจามันยังไม่คืบหน้ากันแต่อย่างใดแต่ล่าสุดก็คือมีการบอกว่าอาร์เซนอลเองก็พิจารณาที่จะเซ็น ต่อสัญญาตัวของโทมัสปาเต้เพิ่มขึ้นแต่ประเด็นสำคัญคือ สัญญาที่ว่านั้น เป็นสัญญา 1+1 เหมือนเดิมนะครับแต่ เหมือนกับอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอไปเสร็จปุ๊บแล้วก็คืออาร์เซนอลไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ เร่งในการพูดคุยสัญญาก็คือรอดูท่าทีของปาเตรอดูผลงานรอดูอาการบาดเจ็บของปาเตอะไรพวกนี้ไปก่อน นะครับแต่ตอนนี้ปาเตเองมีผลงานที่ดีขึ้น นะครับดีขึ้นแบบนี้มากขึ้นอย่างเงี้ยก็ทำให้โอกาสที่จะได้รับสัญญาใหม่มีความเป็นไปได้เพราะว่าอาร์เซนอลก็คืออยากให้เขาอยู่แต่ต้องเข้มงวดมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ ค่าเหนื่อยเพราะว่า 200,000 อาจจะเป็น 150,000 เป็น 130,000 แล้วก็ใส่โบนัสเข้าไปถามว่าปาเต้อยากอยู่กับอาร์เซนอลไหมคำตอบคือปาเต้อยากอยู่กับปืนใหญ่ แต่ประเด็นสำคัญคือเรื่องของตัวเลขนั่นแหละที่อาร์เซนอลก็ต้องระมัดระวัง ให้มันคุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกับเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้าง ไปกันที่โจนกาเซียครับนั่นก็คือผู้รักษาประตูชาวสเปนอันนี้เราทราบอยู่แล้วนะครับจาก The Athletic ที่ก่อนหน้านี้ว่าอาร์เซนอลก็วางเป้าหมายจะเซ็นสัญญาเขาในซัมเมอร์ที่จะถึงแต่ว่ารายงานเพิ่มเติมจากฝั่งของ Sky Sports ก็บอกว่าตอนนี้อาร์เซนอลวางเป้าแล้วนะคนแรกก็คือมาร์ตินซูเมเมดี้คนที่2ก็คือโจนกาเซียและประเด็นที่มีการพูดคุยคืออาร์เซนอลพูดคุยเบื้องต้นผ่านหมดแล้วเหลือเพียงแค่ ประมาณเหลืออีกประมาณ 10% ที่จะทำให้ดีลทั้งมาร์ตินซูเมเมดี้แล้วก็โจนกาเซียสำเร็จ นะครับโดยอีกส่วนหนึ่งก็รายงานออกมาคือ เหมือนกับทุกอย่างผ่านแล้วครับเหลือให้ถึงเพียงแค่ซัมเมอร์อย่างเดียวหลังจากจะมีการเซ็นสัญญาคือเหมือนกับอาร์เซนอล plan ไปแล้วว่าจะเซ็นสัญญาใครเดี๋ยวเราไปดูนะเพราะว่า ฝั่งของมาร์ตินซูบิเมนดี้นี่ก็มีข่าวออกมา จาก สเปนว่ามาดริดก็แสดงความสนใจอยากได้เขาตัวเขาอยู่เหมือนกันแต่คุณไปดูแมนซิไปดูมาดริดสิ คามาวิงก้าชูเมนี่อะไรเงี้ยที่เล่นมิดฟิลด์ตัวรับอยู่แล้วก็ผมเห็นเมื่อคืน ชูเมนี่เล่นเป็นเซนเตอร์ด้วยใช่ไหม อะไรเงี้ยก็แบบคือมีมิดฟิลด์ตัวรับเยอะแล้วดังนั้นคุณก็ไม่ควรจะเอาป่ะใช่ไหมคุณก็ควรให้ผมบ้าง <laughs> นะครับแล้วก็ไปที่ สองนักเตะหนุ่มสองนักเตะดาวรุ่งนะครับผมของ ลีก ของกรีซครับ คือรายงานออกมาเนี่ยนักข่าวที่เป็นการรายงานนะครับเป็นนักข่าวจาก ทำอยู่ที่เมือง อยู่ที่ เบอร์มิงแฮม นักข่าวที่รายงานนะครับก็คือ ชาลีฮัฟเฟนเดนครับ เป็นนักข่าวที่อยู่ฝั่งบนครับอยู่วิลล่าอย่างอยู่เบอร์มิงแฮมอยู่วูฟแล้วก็เวสต์บรอม เป็นของเบอร์มิงแฮมเวิลด์นะครับเป็นแฟนบอลของเบอร์มิงแฮมด้วย เขาก็รายงานออกมาว่าเนี่ยอาร์เซนอลเป็น1ใน4ทีม premierleague อังกฤษที่แสดงความสนใจอยากจะคว้าตัวนักเตะของโอลิมเปียกอสนะครับก็คือ ชาราละ ฝั่งคนซ้ายมือของผมเนี่ยคนซ้ายมือไม่ใช่คนซ้ายมือคนนี้คนนู้นคนขวามือสุดที่คนอ้าปาก ชื่อว่าชาลาลัมโพส คุสตุลัสนะครับ โกสตุลัสชื่อประมาณนี้แหละอายุ17ปีคนนี้เขาเป็นนักเตะกองหน้า อีกคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยชื่อว่าคริสตอส มุซาคิทิสอายุ18ปีทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักเตะ wonderkid ของโอลิมเปียกอสแล้วก็ลงเล่นเป็นตัวจริงไปเรียบร้อยแล้วนะครับณเวลานี้โดย มาดูผลงานของเขาดีกว่านะครับลงเล่นกันไปเยอะนะไม่ใช่แบบน้อยๆลงเล่นกันไปเยอะพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ทำประตูและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ นะครับอาร์เซนอลเป็น1ใน4ทีมซึ่งมีใครบ้างมีแมนยูมีอาร์เซนอลมีแอสตันวิลล่าอีกทีมนี้ยังไม่มีการพูดถึงแต่ตอนนี้ผมเห็นทางฝั่งแมนยูเขาเล่นข่าวตรงนี้เยอะมากๆทีเดียวเหมือนกันซึ่งก็จะเป็นแผนในการเสริมนักเตะในอนาคตนะครับไม่ใช่เป็นในเร็วๆนี้ก็จะเกิดขึ้นในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แต่ว่ามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังกัน นะครับตอนนี้หลายคนก็รู้สึกเสียดายครับว่าเฮ้ถ้าเจ้าหนูชิโดอยู่ตอนนี้ชิโดเอ้ยบางทีอาจจะได้ลงเล่นทีมชุดใหญ่ก็ได้เพราะว่านักเตะเจ็บเยอะอะไรเงี้ยไปอยู่แมนยูชิโดก็ยังไม่มีโอกาสได้ลงสัมผัสทีมชุดใหญ่แล้วก็เปลี่ยนคนนั้นเปลี่ยนคนนี้เยอะแยะมากมาย ตอนนี้อาร์เซนอลมีอาการบาดเจ็บชิโดถ้าชิโดไม่ย้ายนะ บางทีชิโดอาจจะได้ลงเล่นในตอนนี้แล้วก็ได้ <laughs> ก็ว่ากันไปนะเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าอนาคตมันจะยังไงใช่ไหมเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่มันดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วแต่ถ้าพูดถึงตอนนี้อาร์เซนอลประสบปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะ เยอะเหลือเกินเยอะจนไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ก็ต้องเดินหน้าต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจทีมของเราต่อไป นะครับเพราะด้วยสถานการณ์ตอนนี้คือมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็อย่างสำคัญคือ หวังว่าเราจะไม่ได้เจ็บไปมากกว่านี้ประเด็นที่เรามีอาการบาดเจ็บนะเพื่อนๆมันก็คือเรื่องของการที่ อารมณ์เหมือนลิเวอร์พูลเจ็บอะครับเมื่อปี2ปีที่ผ่านมาคือเราใช้ร่างกายกับการไล่ press คู่แข่งหนักๆคู่แข่งเยอะๆ เป็นปัญหาของการใช้แรงใช้กล้ามเนื้อแล้ว squad depth มันก็ยังไม่ได้แข็งมากพอมันเลยมีอาการบาดเจ็บตรงนี้เกิดขึ้นดังนั้น ถ้าปีนี้เกิดขึ้นแล้วทีมเรา รู้แล้วก็ต้องหาวิธีการรับมือไอ้ตรงจุดนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ซัมเมอร์เราจะต้องจัดการต้องทำให้ได้มากกว่านี้ เนาะก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู คลิปอันนี้เนาะคลิป เรื่องเล่าเป็นพอดแคสต์นะครับผมจากหนังสือ Revolution The Rise of Arteta's Arsenal นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ในให้ใต้คอมเมนต์หรือว่าเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาข้างๆนี่แหละอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมลองดูว่ามันจะมีฟีเจอร์ตรงนี้ยังไงก็ออกมาแล้วด้วยกันทั้งหมด2 EP เดี๋ยว EP ที่3ต่อไปมันจะเป็น การที่มิเกล EP แรกเนี่ยมันเป็นพูดถึงความมุ่งมั่นของมิเกลเอต้าใช่ไหมอันที่ 2 เป็นเบื้องหลังของการย้ายจากเอเวอร์ตันมาสู่อาร์เซนอลอันที่3เนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมอาร์เซนเวนเกอร์ต้องซื้อมิเกลเอต้าเข้ามาสู่ทีม เพราะว่าในปี 2011 เนี่ยเราเสียเชสฟาเบรกัสไปให้กับบาร์ซ่าเราเสียซามินาซี่ไปให้กับ ใครวะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ดังนั้นการดึงมิเกลเอต้าเข้ามาในตอนนั้นน่ะมันเป็นปัญหาของอาร์เซนอลนะครับมันเป็นปัญหาที่อาร์เซนอลเอง ต้องเสียนักเตะคนสำคัญไปเพื่อที่จะเอาเงินไปจ่ายค่าสนามที่เราสร้างขึ้นมาด้วยดังนั้นปัญหาอาร์เซนอลมีปัญหาเรื่องของการเงินไม่พอมีความยุ่งเหยิงของห้องแต่งตัวไม่พอสิ่งที่ อาร์เซนเวนเกอร์ดึงมิเกลเอต้าเข้ามาเนี่ยจะมาช่วยอะไรยังไงซึ่งในบทต่อไปจะเป็นการพูดถึงเรื่องพวกนี้แล้วก็จะยิงยาวไปจนถึงการแขวนสตั๊ดแล้วก็การไปสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็การย้ายมาคุมอาร์เซนอลนะครับติดตามได้ใน EP ต่อๆไปนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ในคอมเมนต์หรือว่าให้มันเด้งขึ้นมาในหน้านี้แหละนะครับโอเคมาหมดแล้วก็ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ